สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาถึงขั้นนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ปกติของเล่นจะมีแต่ลูกๆซื้อใช่ไหมคะวันนี้เป็นแม่ซื้อมาลูกไม่ได้อยากได้แต่อย่างใดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้มันน่ารักดีเนาะเห็นไหมคะมันคือตุ๊กตา Upset Duck นะคะไม่ใช่ตุ๊กตาสิคือเหมือนเราไปจุ่มมาเนาะเห็นคนอื่นเขาจุ่มกันมาเป็นแบบเซตทั้งหมดอันนี้เราจุ่มมาแค่กล่องเดียวก่อนมาเทียบดูว่ามันจะน่ารักขนาดไหนไปชมได้ยังคะว่าเป็นตัวไหน แต่อันนี้แอบจุ่มมานะคะ เรามาดูลุ้นว่ามีตัวไหนนะคะว่าเห็นเขาบอกว่าอ่าจุ่มมาปุ๊บนะคะสำหรับของเล่นพวกนี้เขาจะมีด้วยกันอยู่ประมาณหกแบบ นะคะแต่เราก็คือลุ้นมาสักตัวนะเพราะปกติเราจะมาสายที่ไม่ใช่สายของตัว น้อง duck น้องเป็ดเราเนาะดูเป็ดสวยไหมคะเป็ดนี่เราให้ดูอันนี้คือไปจุ่มมานะคะ แล้วก็ในการจุ่มของเรานั้นก็จะเป็นการ เขารูดการ์ดเหรอ เป็นตัวไหนเห็นแล้วใช่ไหมนายเป็นตัวนี้น่ารักไหมดูจากหน้าเธอ <laughs> สวยไหมคะสวยไหม สีสวยๆต้องอยู่กับเรานี่ค่ะเป็นน้องเป็ดที่เนี่ยค่ะจะเป็นรูปนี้นะคะเขาบอกว่ามีหกตัวเป็นตัวนี้นะคะน่ารักดีเนาะ <laughs> ดูหน้าเขาก่อนมันอาจจะเป็นการสื่ออารมณ์เราตอนนี้ก็ได้เราไม่ได้แบบนี้ จะดูใหญ่แล้วค่ะ ปั๊บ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 ได้เลยได้เลย แบบโอ้ยน่ารักจังเลย สวยไหมคะ อารมณ์ดีหรือเปล่านี่เลยนี่คือ น้อง Upset Duck นะคะจะเป็นเป็ดถือปลาเรามาแต่งตัวให้แบบเร็วๆดูก่อนเนาะดูสิ หน้าน้องน่ารักอ่ะ ไม่เคยมีกันเลยใช่ไหมเพราะว่าเราก็คือจะไปอยู่ที่มุมกันไปส่วนใหญ่อันนี้แม่ปลายาแล้วก็เราก็มาถึงขั้นนี้อย่างนี้มวก นัว น่ารักนัว ไม่ใช่ใส่เป็ดโอเคมุกอะไรกันตอนนี้ นะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาพูดกันยังไง นี่เลยอย่างนี้ป่ะคะ อย่างนี้ไหม ขอดูก่อนใช่ใช่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดนะโอ้ นี่ค่ะ ปึ๊บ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 อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ต้องมีอีกตัวไหมอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Upset Duck เบอร์หนึ่งเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็เขาบอกว่าตามทีต้องแบบเอามือมาอย่างนี้แล้วก็ถือไปอย่างนี้ ปักปักปักเรียบร้อย น่ารักไหมคะ ไม่สวยตรงไหนตอบสวยจะตายไม่สวยตรงไหน สวยจะตายไม่สวยตรงไหน น่ารักเนาะเอาเดี๋ยวเทียบกับน้องบูน้องบูเรามาเทียบสิ ตัวใหญ่กว่าบูเยอะเลยนะนี่ดูความหนาค่ะ น่ารักไหม น่ารักไหมคะหนูสวยไหม สวย บ๊ายบาย